สวัสดีครับผมอยู่กับผมคงคิดครับในช่องเพจผ่านในช่วงคิดจะซิ่งครับนี่เป็นไง
อันนี้ตอนใหม่ๆมันห้าล้านกว่าบาท
ห้าล้าน
ใช่ใช่ห้าล้านปั้นซื้อมาปั้นซื้อมือสองมาแหละแต่เขาแบบว่า สภาพดีอะไรเงี้ยก็ซื้อต่อมาผมก็ได้มาก็สองล้านห้า
ซึ่งคันนี้ก็คือ BMW เอ็กซ์ห้า
เอ็กซ์ ห้า
อ่าครับ เอ็กห้าเนี่ยมันจะมี สามสิบ ดี ก็คือจะเป็นเครื่องใหญ่สุดของของดีเซล
ก็นี่คือของของมึงที่เห็นอยู่
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้แต่งอะไรบ้างข้างนอกข้างหน้า
ก็จะเป็นชุดแต่งคาร์บอนเลยครับเนี่ยมาจากจมูก คาร์บอนที่สั่งหุ้มแล้วก็
อันนี้ อ๋อเป็นเป็นหุ้มแต่ไม่ได้แบบเป็นแท้ทั้งทั้งแท่ง
ไออันเนี้ยหุ้มอันเนี้ยจริงๆเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่จะสั่งเขาทำหุ้มเป็นคาร์บอนแต่นอกนั้นก็เป็น
อืม
part คาร์บอนเป็น pure คาร์บอนเลย
อ๋อเหรอ ลิ้นหนึ่งอันนี้ไม่กี่บาทวะเนี่ยถ้าให้กูทายนะกูขอทายก่อนประมาณสักหมื่นต้นมึงว่ากี่บาทเนี่ย
ลิ้นนี้สองหมื่นสาม
เออใกล้เคียงใกล้เคียง
เท่าไหร่
สองหมื่นสอง
เฮ้ยสองหมื่นสองเอ้ยมึง
เนี่ยเห็นไหมกูใกล้
ลิ้นหน้าอย่างเดียวไออันนี้ก็น่าจะเจ็ดพันกว่ามั้ง
อ่า
แต่ตอนไปทำก็คือทำทีเดียวไง
เอาเป็นเบ็ดเสร็จเลย
จ่ายทีเดียว ใช่ใช่ใช่
แต่ลิ้น
นี่ดีกว่าล้อล้อใหญ่ขนาดนี้
เออมันล้ออะไรวะ
เป็นล้อล้อฟอร์ด
ล้อฟอนนี่คือเบา
ใช่ใช่ล้อฟอร์ดของของ
ถูกป่ะ
บี ซี Ford ยี่ห้อของอเมริกา custom พิเศษเลยก็คือเราจะสั่งเราจะได้แบบสเปคไหนเงี้ยเราสั่งได้
อันนี้
กี่ตัง แสนสอง
สี่วง แสนเลยเหรอไม่ถึงหรอกมั้ง
เอ้ย ล้ออย่างเดียวอ่ะ
ล้อ
ประมาณแสนเจ็ด
โอ้ยแล้วมึงมาทายสองหมื่นสามหมื่นไม่ได้นะ
ยาง
ยางมิชลิน
มิชลินขอบ
Pilot Super Sport ยี่สิบเอ็ดครับ
เฮียขอบยี่สิบเอ็ด
ปวดหัวกับยางเนี่ยยางแพงแล้วก็เปลี่ยนทีเออ
มันหายากนะแพงด้วยนะ
เวลาขับต่างจังหวัดยางมีปัญหานี่วุ่นวายเหมือนกันนะ
คืออันเนี้ยจะบอกก่อนว่าคอนเซปต์ทำรถอ่ะคือทำแบบว่าเน้นเน้นตรงรุ่นเดิมๆของ M
อ่า
เอ็กซ์ ห้า เอ็ม อ่ะมันจะมีแบบรุ่นที่มันเป็น M แท้อย่างเงี้ยคนคนเล่นรถ บี เอ็ม น่าจะเข้าใจอยู่คือมันจะมันอันนี้เป็น M Sport ใช่ไหม
อ่า
เดิมๆแต่อันนี้คือทำข้างนอกหมดแล้วให้เป็นเหมือน M แท้อะไรเงี้ย
เนี่ยนะ
เบรกก็ประมาณ หน้าหลังก็เป็นสองแสน
อุ้ย
แต่เน้นตรงรุ่นไงคือแบบว่า
เน้นเอาแค่แม็กเบรกยาง
คือแพงกว่ารถกูแล้วอ่ะ
แพงกว่ารถมึงแล้ว
มันแค่ช่วงล่าง
อันนี้ แต่งรวมๆไปก็โอ้เกือบล้านนะ
อ๋อ
ก็ทยอยทำไงก็แบบว่าเออไม่ได้แบบว่า
อ๋อค่อยๆทำค่อยๆเก็บไป
สนุกกับมันเล่นไปเรื่อยๆ
วู่วามทำใช่ใช่ปั้นไปเรื่อยๆ
คือต้องบอกว่า เอ็กซ์ ห้า เนี่ยมันกว้างขวาง เห็นไหมเพื่อนผมพกทิชชู่มาด้วย ไม่ได้เป็นหวัดนะ ผมเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ เพื่อนๆเนี่ยเขาอยากจะซื้อรถมือสองบ้างเนี่ยเราควรดูอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยดูแหล่งที่มาก่อนเลยครับว่ามันมันเชื่อถือได้ไหมอะไรเพราะว่าถ้าจะเล่นมือสองอ่ะมันก็ต้องดูไงไม่งั้นก็น่ากลัวใช่ไหม
อืม อืม
เออบางคนแบบแม่งยำมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ชัวร์เลยก็คือไปซื้อที่ศูนย์ครับศูนย์เขาจะมีแบบเป็น premium selection ก็คือเหมือนกับว่าค้าเก่าที่เคยซื้อป้ายแดงจากเขาไปเนี่ยเขาเอามาเอามาเปลี่ยนรถใหม่ใช่ใช่แล้วสภาพก็จะเนียบเนียบ
อ่า เอามา turn
ไม่น้อยใช้มือเดียวเนี่ยครับไม่ไม่ยำ
อ๋อก็คือมีแหล่งที่มาที่ไปแบบชัดเจน
ใช่ใช่เช็คเช็คศูนย์ได้พวกไอ้รถ บี เอ็ม กับเบนซ์เนี่ยรู้สึกมันจะเช็คประวัติการเข้าศูนย์ได้
ก็คือเสียบคอมปุ๊บรู้เลยว่าวันนี้ไปเข้าศูนย์ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มึงพามึงพาเมียไปเข้าโรงแรมไหนก็ก็ขึ้นหมดอ่าไม่ใช่
รู้เลยใช่ปะ ตีตีมึงดูนะ ตีขับรถคันละสองล้านเฮียเสื้อเป็นรู
ลองให้ดูลองให้ดู
อ่าอันนี้เราอยู่เราอยู่ในหมู่เฮีย
ลองให้ดูลอง ฟัง
แรงแรงเฮียเฮ้ยมอเตอร์สปอร์ต เฮ้ย
ประมาณนี้ ดึงอ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ดีเซล ใช่ครับ
โอ้ยตีมึงดูเดี๋ยวตอนที่แม่งเจอแบบพวกรอยต่อสะพานไม่ไม่ไม่
นิ่มเลยนะเงียบเงียบ
นิ่มเลยนะ
นี่นี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะอย่าลืมนะร้อยยี่สิบเอ็ดนะแบบว่ายางบางๆอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าถ้าใส่ถ้าใส่นิ่มยี่สิบน่าจะนิ่มกว่านี้เดิมๆมันยี่สิบไง
แต่นี้ก็นิ่มแล้วนะ
ใช่ใช่
อยู่แล้ว
นี่คือ เหมือนอยู่บนยานอะ
เออเหมือนขี่บนเมฆอะทำ
มาก
ทำแล้วอยู่บ้างตอนนี้มีมีช่องมีอะไรบ้าง
มีมีช่องส่วนตัวครับก็ cover เพลงคันทรี่เพลงเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชื่อเพจ
อืม
Life a Song ครับไปติดตามได้มีในเฟซ
แต่มือปืนนะเพลง
ไอ จี อ่ะมีปืนเลยอ่ะ
อืม
ผ่านไปสองปีที่เธอ ลาหายจาก
เดี๋ยวข้างหน้าจะพาไปดูรถคันไหนนะฮะก็ฝากกดติดตามไปด้วยในช่วงคิดจะซิ่งเฮ้ย สวยว่ะ